ข่าวดีมาแล้วครับ ประกาศแล้ว กรมที่ดินประกาศกำหนดจังหวัดที่จะทำการเดินสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2567 ได้ประกาศโดยกรมที่ดินออกมาแล้วครับ ซึ่งปีนี้ปี 2566 เข้าสู่ปีงบประมาณ 2567 ในเดือนตุลาคมแล้ว ได้มีการกำหนดเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 68 จังหวัดด้วยกันครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนใน 68 จังหวัดรอเตรียมตัวรอรับข่าวสารการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเพื่อรอรับออกโฉนดที่ดินในปี 2567 ได้เลย มีจังหวัดไหนบ้างไปดูประกาศในรายละเอียดของประกาศกระทรวงมหาดไทยจากกรมที่ดินกันครับ ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณ 2567 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 58 วรรคแรกแห่งประมวลกฎหมายที่ดินซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 4 พ.ศ. 2528 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นสมควรกำหนดจังหวัดที่จะทำการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ 1. จังหวัดกระบี่ 2. จังหวัดกาญจนบุรี 3. จังหวัดกำแพงเพชร 4. จังหวัดขอนแก่น 5. จังหวัดจันทบุรี 6. จังหวัดฉะเชิงเทรา 7. จังหวัดชลบุรี 8. จังหวัดชัยนาท 9. จังหวัดชัยภูมิ 10. จังหวัดชุมพร 11. จังหวัดเชียงราย 12. จังหวัดเชียงใหม่ 13. จังหวัดตรัง 14. จังหวัดตราด 15. จังหวัดตาก 16. จังหวัดนครนายก 17. จังหวัดนครปฐม 18. จังหวัดนครพนม 19. จังหวัดนครราชสีมา 20. จังหวัดนครศรีธรรมราช 21. จังหวัดนครสวรรค์ 22. จังหวัดนนทบุรี 23. จังหวัดนราธิวาส 24. จังหวัดน่าน 25. จังหวัดบึงกาฬ 26. จังหวัดบุรีรัมย์ 27. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 28. จังหวัดปราจีนบุรี 29 จังหวัดปัตตานี 30 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 31 จังหวัดพังงา 32 จังหวัดพัทลุง 33 จังหวัดพิจิตร 34 จังหวัดพิษณุโลก 35 จังหวัดเพชรบุรี 36 จังหวัดเพชรบูรณ์ 37 จังหวัดแพร่ 38 จังหวัดพะเยา 39 จังหวัดมหาสารคาม 40 จังหวัดมุกดาหาร 41 จังหวัดยะลา 42 จังหวัดยโสธร 43 จังหวัดร้อยเอ็ด 44 จังหวัดระนอง 45 จังหวัดระยอง 46 จังหวัดราชบุรี 47 จังหวัดลพบุรี 48 จังหวัดลำปาง 49 จังหวัดลำพูน 50 จังหวัดเลย 51 จังหวัดศรีสะเกษ 52 จังหวัดสกลนคร 53 จังหวัดสงขลา 54 จังหวัดสตูล 55 จังหวัดสระแก้ว 56 จังหวัดสระบุรี 57 จังหวัดสิงห์บุรี 58 จังหวัดสุโขทัย 59 จังหวัดสุพรรณบุรี 60 จังหวัดสุราษฎร์ธานี 61 จังหวัดสุรินทร์ 62 จังหวัดหนองคาย 63 จังหวัดอ่างทอง 64 จังหวัดอุดรธานี 65 จังหวัดอุทัยธานี 66 จังหวัดอุตรดิตถ์ 67 จังหวัดอุบลราชธานี 68 จังหวัดอำนาจเจริญครับ ทั้งนี้เขตจังหวัดดังกล่าวไม่รวมที่ที่ทางราชการได้จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวร และที่ดินต้องห้ามมิให้ออกโฉนดที่ดินตามข้อ 14 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พ.ศ. 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 เช่น ที่สาธารณประโยชน์ เขตป่าสงวนแห่งชาติ เขตอุทยานแห่งชาติ พื้นที่ที่มีความลาดชันเกิน 35% และที่สงวนหวงห้ามอื่นๆ เป็นต้นครับ ประกาศณวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ.
2566 ลงนามโดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นี่ก็เป็นประกาศกำหนดเขตพื้นที่สำหรับกรมที่ดิน ที่จะออกเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปีงบประมาณ 2567 ครับ มีจำนวนทั้งสิ้น 68 จังหวัดด้วยกันครับ ก็หวังว่ากำหนดเขตพื้นที่ 68 จังหวัดนี้จะเป็นจังหวัดในเขตพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรอโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในปี 67 นี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องซึ่งอยู่ในพื้นที่ 68 จังหวัดเตรียมรอรับข้อมูลข่าวสารจากกรมที่ดิน ซึ่งจะประสานผ่านทางท้องที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้านในการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินในเขตพื้นที่นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง มีพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ของเราไหมครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้อง คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่กำลังรอโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ปีงบประมาณ 2567 อยู่นะครับ หากเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่งข้อมูลข่าวสาร ให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆญาติๆพ่อแม่พี่น้องชาวเราที่อยู่ในเขตพื้นที่ 68 จังหวัดนี้ได้ทราบทั่วกัน เพื่อจะได้เตรียมตัวรอรับข้อมูลข่าวสาร การลงพื้นที่เดินสำรวจออกโฉนดของกรมที่ดินกันครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้โดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆ ที่จะนำมาฝากที่ช่องนี้นะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ